แรง เร้าใจ ให้ความรู้สึกเหมือนขี่รถแข่งอยู่ในสนาม
สวัสดีครับผมเซลไข่ Honda Bigwing ครับผม ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับรถรุ่น CBR พัน Double RR นะครับเป็นตัวรถซูเปอร์สปอร์ตนะครับผม ที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับจากระดับ top class จากสนามแข่งเลยนะครับผมตัวนี้รถจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี สี่สูบเรียงนะครับผมระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง กิโลกรัมนะครับความสูงเบาะอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ มิลนะครับผมแล้วก็จุน้ำมันได้ถึง สิบหก ลิตรด้วยกันนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับโช้คหน้า Öhlins ครับจะเป็นแบบ เอ็น พี เอ็กซ์ แล้วก็โช้คหลังเป็นแบบ ที ที เอ็กซ์ สามสิบหก นะครับผมเป็นแบบ Öhlins Smart อี ซี System นะครับ Generation ที่สองนะครับตัวนี้สามารถปรับตั้งระบบการสั่นสะเทือนผ่านหน้าจอเรือนไมล์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ปรับฟังก์ชันได้การขับขี่ได้ถึง สาม แบบด้วยกันนะครับผมตัวนี้หน้าจอรถนะครับจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับผมแสดงข้อมูลที่ครบครันเลยทีเดียวนะครับผมมาพร้อมกับระบบไฟชุด แอล อี ดี ทั้งคันครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี เลยนะครับผมตัวนี้นะครับรูปลักษณ์โดดเด่นมากครับ ram air ด้านหน้าจะมีความขนาดใหญ่นะครับมากๆทำให้การระบายถ่ายเทของอากาศได้ดีนะครับทำให้รถ ตอบสนอง ในความการขับขี่ในสนามได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีชุดเบรกหน้านะครับจะเป็นของ Brembo นะครับผมตัวนี้ถ้าเป็นชุดหน้านะครับจะเป็นของ Brembo นะครับเป็นแบบ monoblock นะครับผมสี่ pot นะครับผมจานเบรกมีความหนาถึง ห้าสิบห้า มิลเลยด้วยกันนะครับผมแล้วก็มาพร้อมระบบ เอ บี เอส นะครับผมเป็นแบบ cornering นะครับผมช่วยควบคุมนะครับท้ายยกนะครับผมแล้วก็จะเป็นแบบ Rear Light Control นะครับสามารถปรับระดับได้ถึง สอง ระดับนะไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส A เอ บี เอส หนึ่ง แล้วก็ เอ บี เอส สอง นะครับผมตัว เอ บี เอส หนึ่ง นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับการขับขี่ที่ใช้ ในสนามแข่งนะครับผมแล้วก็จะเป็น เอ บี เอส สอง ก็จะเป็นการขับขี่ที่ใช้ในการขับขี่ทั่วไปนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมตัวโปรโมชั่นนะครับนี่ครับด้านหน้าของผมเนี่ยจะเห็นจะเห็นนาฬิกาของ Tissot นะครับผมตัวนี้มูลค่า สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับแล้วก็นี่เราเราแถมให้นะครับเหลือเฉพาะคันนี้นะครับเราเหลือที่บิ๊กวิงบุรีรัมย์สองคันนะครับผมแล้วก็จะมีตัวนาฬิกาให้สองเรือนนะครับคันละหนึ่งเรือนนะครับผมฟรีทะเบียนพรบประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ gift voucher อีก สามหมื่น บาทนะครับ สามหมื่น บาทนะครับลูกค้าสามารถเอาไปเป็นชุดแต่งได้นะครับหรือว่าจะไปเป็นรถเงินดาวได้เอาไปเพิ่มดาวได้นะครับก็อยู่ที่ลูกค้าเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะมีสองรุ่นนะครับจะเป็นตัว เอส พี แล้วก็ตัว Standard นะครับถ้าเป็นตัว Standard นะครับจะมีสีดำนะครับผมราคาอยู่ที่ เก้าแส เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นนะครับตัว Standard นะครับก็จะมีฟรีจดทะเบียนพรบประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ gift voucher อีก หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พิเศษสุดๆนะครับสำหรับตัว Standard นะครับเราก็จะมี Quick Shift ให้อีกหนึ่งตัวนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถจักรยานยนต์ Honda Bigbike ทุกรุ่นนะครับผมทุกรุ่นนะฮะสามารถสอบถามนะครับเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สี่ สอง สอง ห้า สาม สี่ นะครับ ผมเซลไข่นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับแล้วก็สามารถ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube ของเซลไข่นะครับ Khaio Channel นะครับผมจะมีกิจกรรมดีๆรถแต่งสวยๆนะครับอยู่ในในในช่องนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับก็ในเพจนะครับในเพจก็จะลงรูปกิจกรรมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทริปนะครับผมหรือว่ามีกิจกรรมต่างๆของ Honda Bigwing บุรีรัมย์เราจะลงในเพจนะครับของผมนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม Khaio Channel นะครับแล้วก็ใครที่สนใจอยากได้สติ๊กเกอร์นะครับผมมีสติ๊กเกอร์นะครับเยอะมากนะครับใครที่สนใจก็สนใจซื้อรถเดี๋ยวผมจะแถมให้นะถ้าซื้อรถกับผมผมแถมสติ๊กเกอร์ให้นะครับให้ฟรีนะครับผมโอเคนะครับผมฝากทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สี่ สอง สอง ห้า สาม สี่ เซลไข่ Honda Bigwing ครับยินดีให้คำปรึกษานะครับทุกท่านที่สนใจรถจักรยานยนต์ Honda นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ